มึงเคยเห็นป้าตือร้องไห้ป้าอีบ้า คือวันนั้นที่บอกบอกว่าเพื่อนมาเต็มเลยเพราะว่าเราเล่าให้ฟังหมดแล้วว่ามันเป็นแบบนี้หนึ่งสองสามสี่อะเพื่อนก็เลยมาเพราะว่าเพื่อนอ่ะ ก็รู้ แต่เพื่อนไม่คิดว่าเรารู้ แล้วเราก็เล่าให้ฟังว่าเรารู้แบบนี้แบบนี้แบบนี้ใช่ปะ เราก็เลยโอเคเราร้องไห้ไปแล้วรอบหนึ่ง เราก็เลย ไปเที่ยวเราไปเที่ยวพอตอนที่เขามา แล้วพอป้าพูดใช่ป้าป้าตือพูดแล้วนี่ร้องไห้พอนี่ร้องไห้แล้วนี่ไม่ชอบหันไป คือวันนั้นโกรธมากกูถามว่ามึงเป็นใครมีสิทธิ์มาทำให้เพื่อนกูร้องไห้อะ ไม่งั้นอีปิงไม่ต่อยหรอก คือแบบพอนึกแล้วมันแบบภาพมันยังชัดเข้าใจป่ะมองไปเป็นน้ำเพชรเป็นพัมกินเป็น ฟ้าเป็น นารา แล้วไม่ให้โกรธได้ไงอ่ะ มึงเคยเห็นป้าตือร้องไห้ป้าอีบ้า กูต้องมานั่งรู้สึกผิดว่ากูทำคนอื่นร้องไห้หมดเลยอ่ะ เป็นพวกมึงไม่แก้แค้นหรอ แล้วคนอื่นเพื่อนกูเขาผิดอะไรอ่ะ มันก็ร้องแบบว่า ไม่ชอบไปเพื่อนแบบ มาเสียใจเพราะว่าตอนแรกอะเราวางแผนไว้แล้วว่าเออเราจัดการเองได้อะไรเงี้ย มันไม่ควรไปวุ่นวายถึงแบบ ป้าตือเพื่อนๆหลายๆคนด้วยซ้ำอะไรเงี้ย คนอื่นยืนร้องไห้มันเดินไปขอโทษสักคำมันยังไม่ทำเลย